สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเป็น สไตล์แบบรถมินิมินิสักหน่อยครับ เป็นรถบังคับที่อยู่ในตระกูล M นะครับ ตัวนี้เป็น M Chassis นะครับ อยู่เป็นรุ่น เอ็ม ศูนย์ สาม เอ็ม นะฮะ เอ็ม ศูนย์ สาม เนี่ยมันจะมี ตัวห้อยท้ายเนี่ยประมาณสัก สักสามตัวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี M มี L อีกตัวหนึ่งอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ คือมันจะมีสามไซส์อ่ะ คือตัวถังมันจะมีความยาวที่มันไม่เท่ากันนะครับ เขาก็จะมี เอ็ม ศูนย์ สาม M เอ็ม ศูนย์ สาม แอล อะไรประมาณนี้แหละ นะครับ ประมาณสักสามตัว สองสามตัว ผมจำเป๊ะๆไม่ได้ เพราะตัวนี้เก่ามากแล้วนะครับ ปัจจุบัน M Series นี่ก็ มีถึง เอ็ม ศูนย์ แปด แล้วนะ อันนี้ก็คือเก่าแล้วนะครับ ตัวนี้ body จะเป็น Suzuki Swift Super หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ก็บ้านเราก็ น่าจะเหมือนเป็น Swift แต่งสองประตูอ่ะ จริงๆมันสี่อ่ะ มาแต่งเป็นสองประตูประมาณเนี้ย อ่ะ ข้างในเป็นยังไงมาดูกัน ก็จะมีแน่นอนล่ะ ต้องมีตัวรถนะครับ นี่ตัวรถ แล้วก็มี กล่องคู่มือประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี part เศษ part เดี๋ยวดูเศษ part ก่อน กล่อง receive กล่องจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่มี receive นะครับ เป็นฝาเปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยในนี้ มีเป็นซากของ receiver อยู่ แล้วก็อันนี้เป็นซากที่เหลือของมันนะครับ แตกๆ เจ้าของเก่าให้มาแบบนี้เลย อันนี้ก็น่าจะเป็น part ของ servo นะครับ เหมือนจะยังใหม่อยู่นะ แต่ เราไม่น่าจะได้ใช้ อ่ะ ก็ เคลียร์ออกไปก่อนนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้ ก็เคลียร์ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เสาอากาศ แร่นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เป็นที่ receiver นะครับ ขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า มีขางองหน่อยๆนะครับ เหมือนงัดมา ก็นั่นแหละ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น part นะครับ เป็นเศษ part แต่ผมไม่รู้ว่ามัน มันคืออะไรนะในกล่อง มี O-ring มาด้วยนะครับ ประมาณนี้ แท็ก น่าจะเป็นถุงฝาเขาเรียกอะไร กระดาษของถุง ถุง part มันอะอืม เป็นแท็ก อ่า แล้วก็ อันนี้เป็น ใบคำเตือนนะครับ นี่ก็จะเป็นคู่มือ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ ของตัว Suzuki Swift ไหมเนี่ย อ่าใช่ โอ้สติ๊กเกอร์เยอะว่ะ อันนี้ด้วยป่ะ ใช่ สติ๊กเกอร์มีสองแผ่นนะครับ แต่เขาแปะไปหมดแล้วแหละนะ มันก็จะไปเหลือแค่นี้ นิดๆหน่อยๆ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะคู่มือการประกอบนะครับ พอประกอบมาก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่ไม่ลง <laughs> ใส่ไม่ลง อ่า หน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาประกอบมาแล้ว อันนี้คู่มือนะ ดูข้างในก่อน ไม่ได้เปิดเลยเนี่ย อืม อืม ประมาณนี้แหละ คู่มือนะครับ อ่ะ ผ่านไป มาดู แบบไวๆกันเลย ดูที่ตัวรถดีกว่า เพราะในกล่องมันไม่มีอะไรละ เปล่าๆแล้วนะครับ ตัวรถนะครับ มีบอดี้ที่เขาพ่นสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทำสีบรอนซ์มาแปะสติ๊กเกอร์มาเรียบร้อย กระจกมองข้างรุ่นนี้จะเป็นสีเหลืองนะ แต่ถ้าเป็นตามเขาเรียกอะไรอะตามหน้ากล่องอะตัวรถอะจริงๆมันจะเป็นสีเหลืองนะ แต่นี่เขาพ่นสีเทามา มันก็ดูดีอะมันก็ดูสวยดีนะครับ มีถลอกปอกเปิกมาบ้าง เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นรถผ่านการใช้งานมาแล้วแหละ บอดี้แท้นะครับ มีความหนาอยู่ เท่าที่ดูก็ไม่เห็นอะไรแตกนะ อืม ไม่มีรอยฉีกขาดแตกยังไม่เห็นมีแต่ริ้วรอยถลอกปอกเปิกอยู่บ้างนะครับ อืม แล้วก็มีวิงหลัง อืม กระจกมองข้าง ที่ติดมาแล้วนะครับ ประมาณนี้ อ่า ซิ่งๆหน่อย ส่วนอันนี้ในกล่องไม่มี receiver มา อันนี้ผมไปเอา receiver ค่ายอื่นมาลองใส่ดูก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามันวิ่งเป็นไง แต่เมื่อกี้ก็ลอง test ดูแล้วล่ะ แต่ว่ามันมันวิ่งไม่ค่อยออกเพราะว่าแบตไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ แต่มันวิ่งได้นะ แต่ปัญหาคือ ที่ล็อกแบตเตอรี่ไม่มีมา อืม ฉะนั้นใส่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะไหลออกนะครับ เก็บแบตไม่ได้ อืม แบตเตอรี่มันจะร่วง ส่วนโช้คก็เป็นโช้คเดิมมาให้นะครับ ก็โช้คลมพลาสติกธรรมดา ล้อข้างในใส่ลูกปืนมาไหมเนี่ย แกะดูหน่อย แต่ทรงนี้คงไม่ลูกปืนหรอก น่าจะไม่ได้ใส่มาให้ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะซื้อครับ แต่เหมือนแบบ จะพัดจะผูมาซื้อมาจนได้อะอะไรเงี้ย ก็ ก็เลย งงๆตัวเองอยู่เหมือนกันว่า เอามาได้ไงวะ อ๋อ เป็นลูกปืนครับ เออ เซอร์ไพรส์ว่ะ เป็นลูกปืน เป็นตลับลูกปืนแล้วนะครับ แต่ว่ากระดูกหมา ก็ยังเป็นกระดูกหมา ก็คือยังไม่ใช่ universal นะครับ แต่ตรงนี้เป็นลูกปืนมา ไม่รู้ว่าลูกปืนนอกในหน้าหลังเลยไหม เดี๋ยวจะลองไปแกะล้ออื่นดู สุ่มดูครับ เพราะว่าผมคงไม่รื้อทั้งคันหรอกอืม เป็นลูกปืนมาครับ โอเค พอเป็นลูกปืนมามันก็ดีอย่างเราไม่ต้องมานั่งทำไง ใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องอัปเกรด มันเหมือนอัพมาแล้วคนที่ตามก็จะทราบนะครับ ผมรับมาก็คือมาปล่อยต่อนะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ปล่อยต่อไปเหมือนกันนะ ไม่ได้กลับมามาเล่นเองนะครับ ลูกปืนนิ่งๆเลยนะ เออ ดีว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ แต่มันไม่มีล็อกแบตตรงนี้ไง แล้วล็อกแบตแพงมากด้วย ผมเคยเช็คราคา มันมาพร้อมเป็นเซตนะ มันไม่ได้มาแยก มันมากับอุปกรณ์จุดอื่นๆด้วย เบ็ดเสร็จก็ สี่ร้อย ห้าร้อย อ่ะ เรทเนี้ย ประมาณนี้ราคาก็เอาเรื่องอยู่ เซอร์โวจะเป็น เอส สามศูนย์ศูนย์สาม ของฟูตบะนะครับผม แต่ว่าแท้ไม่แท้ไม่รู้นะ อืม แต่เดาว่าแท้ไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า speed control ก็เป็น Tamiya นะครับ น่าจะเป็นตัวที่เขาเคยแถมมาก่อนเนี่ย เขาเรียก speed ดำอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่า speed ดำตัวนี้มัน มันรุ่นไหนนะ มัน หนึ่งศูนย์หนึ่ง บี เค ก็สีดำหมดใช่ป่ะ มันไม่รู้เหมือนกันว่ามันรุ่นไหนเจนไหนนะครับ รับลิโพไม่ได้นะครับ ตัวนี้ คือมัน เขาเรียกนะ มันใส่ลิโพได้แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทำมารองรับนะครับ ที่จะมีคัตออฟของระบบลิโพอ่ะ เนื่องจากสมัยก่อนมันยังไม่มีแบตลิโพออกมาขายนะครับ มีพิมพ์ตัวอักษรไว้ว่าเป็น front wheel drive นะครับ โอเค ก็คือขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ ตัวนี้ล้อหลังเขาจะมีแคมเบอร์มาแล้วนะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ หน้าบวกหลังลบนิดหน่อยได้อยู่ แล้วก็ ไม่มีโทนะครับ ตัวนี้ คือมุม toe in toe out ไม่มี ถามว่าปรับได้ไหมก็ โอ้มันน่าจะปรับยากมากอะเพราะว่าระยะมันสั้น แต่แต่ก็น่าจะทำได้นะ แต่ระยะมันสั้นนิดนึง อืม โอเค ประมาณนี้ครับทุกคน กับรถรุ่นเก่าตระกูล M ตัวรถ เอ็ม ศูนย์ สาม Type M นะครับ อ๋อ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งกันดีกว่า ว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่โอเค นี่ก็ซ้ายขวานะครับ เซอร์โวไวอยู่นะครับ ก็ถือว่าตอบสนองรีโมทได้ดี ซึ่งรีโมทจะเป็นระบบ เอ เอ็ม อยู่นะครับ ถ้าใช้เป็นระบบ สองจุดสี่ ก็จะมีความไวมากขึ้นนะครับ โอเค อืม ใช้ได้ครับ ก็ speed มอเตอร์ servo ยังใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่ามันจะมีเสียงคราง เพราะว่าตัว receiver มันมีปัญหาอยู่นะครับ ตัวที่ผมมาใช้เนี่ย มันเป็นตัวแค่ใช้ได้ทดสอบเท่านั้น ไม่ได้ใช้จริงนะครับ receive ผมมันรวนอยู่ มันก็จะส่งผลให้ servo มันมีอาการ ดังแบบนี้ ได้ยินไหม servo มันจะขยับเบาๆ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กนะครับ คือ receive มันไม่ มันไม่ค่อยดี มันมีปัญหาอยู่ อันนี้ก็คือเอามาใช้ทดสอบเท่านั้นนะครับ แต่โดยรวมก็ ตัวรถพร้อมใช้งานอยู่นะครับ ก็ถือว่า ไม่แย่ แต่ก็ไม่ดี เพราะว่าอย่างที่บอกล็อกแบตมันไม่มีมา มันก็จะมีปัญหาหน่อยเวลาที่คนเล่นเอาไปเล่นแล้วมันไม่มีที่ล็อกนะครับ แล้วด้วยความที่ล็อกแบตมันมีราคาค่อนข้างจะสูงด้วย มันก็จะ ลำบากหน่อยที่จะไปซื้อมาใส่ให้มันครบ อืม ครับ ระยะรถก็อยู่ประมาณประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ได้เตี้ยมาก ไม่ได้สูงมากนะ ก็กำลังโอเคเล่นได้อยู่ เหมาะที่จะเล่นในบ้านนะครับ ตัวรถ แต่กดคันเร่งแรงไม่ได้นะ มีพุ่ง <laughs> เอาเรื่องอยู่ โอเค ก็เดี๋ยวมันจะยาวไปคลิปนี้ครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับผม กับรถ เอ่อ น่าจะอายุสิบกว่าปีได้แล้วนะครับ ในตระกูล M ตัว เอ็ม ศูนย์ สาม Type M นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ แต่ว่าต้องมันมีข้อจำกัด คือตัวนี้อะไหล่มันจะหายากหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกไป M ตอนนี้มันจะเป็น เอ็ม ศูนย์ แปด แล้วนะครับ อะไหล่ บางรุ่นมันจะใช้ด้วยกันได้นะครับ บางรุ่นไม่ได้นะ คือหมายถึงว่าบางอย่าง เออ บางอย่างใช้ด้วยกันได้ บางอย่างไม่ได้ ก็ต้องไปเทียบเอาไปดูเอานะครับ ถามว่าถ้าจะหาซื้อมาเล่น ก็เล่นได้ แต่ว่าระวังเรื่องอะไหล่เดินนะครับ อย่าใส่ชุดไฟที่มันแรงมากเกินไปนักนะครับ ถ้าเล่นแบบชิลๆสบายเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่าการทรงตัวต่างๆรถขับเคลื่อนล้อหน้าค่อนข้างได้เปรียบนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจสอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับผม ตัวนี้มีปล่อยอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ เผื่อใครสนใจก็ทักมาได้ อ่าหรืออยากจะหาอะไหล่อะไหล่ตัวนี้ยังพอหาได้นะครับ ที่สยาม Tamiya อาร์ ซี เอ นะ หรือ อาร์ ซี เอส นะครับ ยังพอหาได้บางอย่างนะ บางอย่างมันน่าจะไม่ครบ แต่ว่าน่าจะพอหาได้อยู่ หรืออาจจะหาในกลุ่มในเพจอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เบื้องต้นคร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับ หรือสอบถามอะไรก็ทักมานะครับ สนใจอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณกับการรับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ